ตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งบริเวณนะครับของฝาย อำเภอหนองสนมนะครับผม แห่งหมู่บ้านสกุลจันแดงนะฮะ เป็นฝายของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีนะฮะที่สร้างขึ้นมา เพื่อที่จะให้ประชาชนในหมู่บ้านนะฮะนำน้ำเนี่ย ไปใช้ในการเกษตรนะครับผม เกี่ยวกับการปลูกข้าวนะฮะปลูกข้าวแล้วก็เกษตรกรรมต่างๆปลูกหอมปลูกกระเทียมนะครับผม ครับ ครับ แต่ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทางเอ่อ ตรงนี้นะฮะจะเป็นท่อ นะฮะท่อที่ผมจะตัดเข้าไปทาง ทางนาของผมนะครับ ครับเนี่ยนะครับ จะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ จะเจาะทะลุไปจนไปถึงนาเลย นะฮะเพื่อที่จะ ลากใช้เกี่ยวกับพวกการทำนาทำไร่นะฮะ จะเจาะทะลุนะฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆจะเจาะทะลุตรงนี้เลย เจาะทะลุตรงถนน แล้วผมก็จะมาออกทางด้านนี้ครับผม ตรงนี้ก็เป็นอีกเอ่อ อีกหนึ่ง ชิ้นงานนะครับผม ที่เราเพื่อที่เราจะได้ใช้น้ำในการเกษตรในการสะดวกนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เจาะเข้าไปเนี่ย หนึ่งคือเราอาจจะต้องใช้ไดโว่นะฮะหรือว่าตัวหัวพญานาคนะครับผมที่จะต้องดูดน้ำเอ่อเข้าไปตรงที่นา นะครับผม ครับ เอ่อตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เจริญมากขึ้นนะครับ เจริญมากขึ้น นะฮะ เพราะถ้าเป็นสมัยก่อน สิบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย จะค่อนข้างที่ยังเอ่อจะเป็นป่าอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็คนแล้วก็ แล้วก็ การความเจริญนะฮะพวกไฟพวกอะไรนะฮะไฟ เนี่ยครับ เสาไฟ นะฮะ ก็จะ เข้ามาแล้วนะฮะ ก็จะเข้ามามีน้ำมีไฟเข้ามาเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่มีนะครับผม เมื่อก่อนจะไม่มีน้ำมีอะไร ตอนนี้ก็ความเจริญก็เข้ามา ครับตรงนี้ครับ ถ้าคนผ่านผ่านมาทางถนนเส้นใหญ่เนี่ยจะไม่รู้นะครับ ว่าข้างในหมู่บ้านเนี่ยจะมีฝายที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นฝายเฉพาะหมู่บ้านนะฮะครับผมตอนนี้ก็คนก็ค่อนข้างที่จะ หวงที่ทำมาหากินนะครับผมที่ดินนี่ก็ ราคาพุ่งสูงปี๊ดนะครับของ อำเภอหมู่บ้านหนองสนมนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ขายลูกหลานก็จะมาดูแลกันต่อนะครับผม ครับ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของผมนะครับ ผมก็จะลงไว้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเจาะ ระหว่างน้ำตรงนี้ นะครับผมน้ำตรงนี้ เอ่อ ตรงด้านนี้นะครับ ฝายตรงนี้ ผมจะเจาะฝาย ระหว่างตรงนี้ กับพื้นตรงนี้ แล้วจะทะลุจนไปถึง นาผมนะครับ ที่อยู่ตรงด้านล่างตรงนู้น อีกสิบ สิบไร่นะครับ ผมจะเจาะเจาะทะลุไปจนไปถึงนู่นเลย นะครับผม ผ่านผ่านชั้นใต้ดินนะฮะ ผ่านถนนวางท่อใหม่ แล้วก็จะเจาะตรงทะลุ ป่า ยางพาราจนไปถึงตรงนู้น ตรงนู้นเลย ครับผม ก็ใช้ในการเกษตรนะฮะ ครับผม เดี๋ยวมีอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ว่าผมยังไม่เคย ร่องไปเลย นะฮะ มันจะเป็น แม่น้ำท่ายามนะครับผม ที่เขาว่าจะทะลุจนไปถึงฝั่งโขง จนจะทะลุไปถึงประเทศลาวนะครับผม ที่ผมจะใช้ในการค้าขายระหว่างประเทศนะครับ ครับ ยังไงถ้าใครสนใจที่จะทำเกษตรก็ลองมา คุยกับผมได้โดยตรงนะฮะ <laughs> มากลุ่ม มาอยู่ในกลุ่มแล้วก็มาทำเกษตรร่วมกันนะครับผม ครับ ขอบพระคุณมากครับผม เพื่อนๆ